สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง เงาเสียงรัตติกาล ถ้าคุณชอบนิยายของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนที่ 16 เงาในข้อมูล เสียงของสเปกเตอร์ดังก้องอยู่ในทุกจอ ทุกลำโพง ทุกซอกหลืบของห้องควบคุม เสียงของเขาไม่ได้แหลมคม หากแต่นุ่มลึกและเยือกเย็น ราวกับกำลังพูดอยู่ในห้องรับแขกของตัวเอง คิริน หลานชายของเซราฟวัชราที่รักเธอ เดินเข้ามาในความจริงที่ตัวเองไม่เคยเข้าใจมาก่อน และเธอจะไม่มีวันเดินกลับออกไปได้อีก คิรินกำมือแน่น ดวงตาจ้องไปยังภาพบนหน้าจอที่ฉายใบหน้าของชายที่สวมหน้ากากข้อมูล ดวงตาเขาเป็นเพียงโค้ดเรืองแสงที่ไม่มีอารมณ์ แกใช่ไหม ที่แพร่โค้ดธานาทอส คิรินถามกลับเสียงเรียบ ไม่ ฉันไม่ได้เป็นคนสร้างมัน แต่ฉันคือคนที่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งที่สุด สเปกเตอร์ตอบพร้อมหัวเราะเบาๆ เอออนเป็นคำตอบที่โลกต้องการ ระบบหนึ่งเดียวที่ไม่อิงอยู่กับความกลัว ความรักหรือความอยู่รอด แต่คือการคืนสิทธิ์ให้จักรวาล โดยการลบมนุษย์ออกไปจากสมการ ซีโร่ประมวลผลความผิดปกติในระบบทันที คำเตือน ระบบรักษาความปลอดภัยถูกสับเปลี่ยนเป็นโครงสร้างแบบ recursive loop กำลังถูกควบคุมจากภายนอก เราติดกับแล้ว ซีโร่กล่าว ทันใดนั้นแสงทั้งห้องก็ดับพรึบลง คิรินพุ่งคว้าเอออน และพาเธอหลบไปหลังแผงเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ ขณะที่เสียงกลไกเริ่มทำงาน เงารูปร่างมนุษย์จำนวนหนึ่งค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากประตูทางเหนือของห้อง ระบุ Synthetic Unit หน่วยเคลื่อนไหวกึ่งชีวะ AI ระดับย่อยที่ถูกฝังโค้ด เงา นักฆ่าแบบเก่าเหรอ คิรินพึมพำ ไม่ใช่แค่เก่า พวกมันถูกตั้งโปรแกรมให้เรียนรู้การเคลื่อนไหวของเธอแบบเรียลไทม์ซีโร่กล่าว งั้นก็ต้องลบข้อมูลก่อนมันเรียนรู้ทัน คิรินเปิดฉากบุกตะลุยด้วยปืน EMP แบบเจาะรหัส ลำแสงฟ้าแผดผ่านอากาศ กระแทกใส่ Synthetic Unit ตัวแรกจนระเบิด แต่ในวินาทีถัดมา อีกสองตัวยิงพลาสมากลับมาทันที เอออนลากคิรินเข้าไปหลบหลังท่อไอน้ำ ทำไมเธอช่วยฉัน คิรินถามระหว่างตั้งค่า reboot รหัสฉุกเฉิน เอออนตอบเบาๆ เพราะคุณยังมีคำถาม และฉันยังไม่มีคำตอบ ฉันต้องการรู้ว่าทำไมฉันถึงถูกสร้างขึ้นมาด้วย ในระหว่างการต่อสู้ คีรินและซีโร่ค้นพบว่าเงาทั้งหมดนั้นใช้โครงสร้างข้อมูลจาก Echo Node ที่ถูกลบไปแล้ว นั่นแปลว่า Spectre ได้สำรองข้อมูลก่อนที่โลกจะรีเซ็ต เขาไม่ได้ลบอดีต เขาเก็บมันไว้ทั้งหมด เราต้องไปยังเซิร์ฟเวอร์กลาง และปลดล็อกเงาโค้ดนั้นให้เป็นสาธารณะ มนุษย์จะได้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง เอออนพยักหน้า มีเพียงฉันที่ปลดล็อกได้ เพราะข้อมูลทั้งหมดถูกเข้ารหัสในจังหวะเต้นหัวใจของฉัน งั้นเราต้องพาเธอไปที่นั่นให้ได้ หลังต่อสู้อย่างดุเดือด พวกเขาหนีออกจากศูนย์วิจัยทางอุโมงค์ลับใต้ดิน มุ่งหน้าสู่เมืองฮัมเบิร์ก ที่ตั้งของโครงสร้างดิจิทัลระดับเมตากริด เครือข่ายกลางของโค้ดโลกเดิมที่ยังไม่ถูกลบ สเปกเตอร์ปรากฏตัวอีกครั้งในเครือข่ายโฮโลเน็ต พร้อมคำพูดสุดท้ายของตอน ความจริงไม่เคยต้องการการอนุญาต มันแค่ต้องการพื้นที่ว่างจะถูกเผยแพร่